สวัสดีปีใหม่พ.ศ. 2568 วันนี้น้องหญิงและครอบครัวไปทำบุญตักบาตรที่วัดเทพรัตนาราม ตำบลสวนส้ม อำเภอบ้านแพ้ว จังหวัดสมุทรสาครค่ะ ติดแม่น้ำท่าจีนเลยนะ ถ่ายวิวที่สวยไปให้เพื่อนๆดูเจ้าค่ะ มาถึงเรียบร้อยแล้วรอพระกลับมาจากบิณฑบาตนะคะ แล้วเราก็มาจัดแจงอาหารค่ะ รอถวายภัตตาหารเช้า บรรยากาศดีมาก อากาศสดใสน้องหญิงถ่ายบรรยากาศให้เพื่อนดูค่ะ มาถึงแล้วก็มาไหว้พระเพื่อเป็นสิริมงคลให้กับตนเองนะคะ หลังจากไหว้พระเสร็จแล้วเราก็ไปจัดแจงอาหารค่ะ เพื่อเตรียมถวายพระตอนเช้านะคะ วันนี้เราทำเมนูหลายเมนูนะคะ เป็นเมนูขนมจีนค่ะ แล้วก็ซื้อขนมตะโก้มาด้วยนะ นี่เมนูขนมจีนนะคะกำลังจะเอาใส่ถาดเราก็จะมีทอดไข่ใส่ใบชะอมปลาดุกย่างน้ำพริกปลากระดี อยากทานอะไรเราก็ทำสิ่งนั้นมาถวายเจ้าค่ะ หลังจากถวายเสร็จเราก็ได้ทานต่อเจ้าค่ะ วัดที่นี่ก็จะมีทั้งแม่ชีแล้วก็พระสงฆ์นะคะ เราสามารถเตรียมใส่ถาดไว้ให้ แล้วเขาจะใส่รถเข็นเข็นไปที่ที่นั่งของพระสงฆ์นะคะ แล้วก็ยกเป็นถาดๆเพื่อให้พระสงฆ์เวียนไปจนถึงแม่ชีเจ้าค่ะ หลังจากนั้นเขาก็จะมาวางไว้ที่โต๊ะนี่เหมือนเดิมนะคะ หลังจากรับพรสวดมนต์เรียบร้อย เราก็สามารถมานั่งรับประทานที่นี่ได้ ได้ทั้งบุญได้ทั้งอิ่มเจ้าค่ะ มีความสุขมากทีเดียว เดี๋ยวน้องหญิงพาไปชมบรรยากาศนะคะ
ไปยังไงวะ ไม่เป็น What do you think of อย่างนี้อันนี้คือว่าเท
ของมึงเลย ใช่
แข็งแรงนะครับร่ำรวยร่ำรวยคุณป้าเด้ออยู่กับลูกหลานไปนานๆขอบคุณครับ ครับผมขอบคุณครับขอบคุณครับ
ปีใหม่แล้ว มีบ่ล่ะ ไปเอิ้นมาว่าท่านนายกกล่าวคำถวายทาน ทำบุญขึ้นปีใหม่จ้ะ
สามจบพร้อมกันนะคะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทเต ติสรณเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามา ทุ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระ อัมหากัง ทีฆรตัง
บุญนะ
วาริวะหาปูรา ปะริปูเรนติสาคะรังเอวะเมวะ
จงเป็นผู้ดับทุกข์ชีพอยู่เป็นสุขทุกเมื่อเถิด
หลังจากกรวดน้ำเสร็จแม่ชีตักอาหารเรียบร้อยแล้ว เขาจะนำถาดมาวางไว้ที่โต๊ะนะคะ เราสามารถมาตักทานได้เลยค่ะ หลังจากทานเสร็จก็เอาไปล้างที่ที่เขาเก็บภาชนะล้างนะคะ ถือว่าสุดยอดเลยทีเดียว ได้ทั้งทำบุญได้ทั้งอิ่มท้อง เป็นการทำบุญต้อนรับปีใหม่ได้ดีเด้อเลย เป็นการทำบุญต้อนรับปีใหม่ได้ดีเลยทีเดียว ขออนุญาตทานก่อนนะคะ เดี๋ยวค่อยไปล้างจานค่ะ